Teach my student about telling the time and what activity what are they doing now. I am ready. Are you ready? Are you ready? Yeah! I am ready. Let's get started. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นป .3 ทับหนึ่งนะคะวันนี้ คุณครูฝนนะคะนักศึกษาแสาฝนแสนคำจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการบอกเวลาแล้วก็กิจกรรมที่นักเรียนทำนะคะเป็นภาษาอังกฤษโอเคครูฝนพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ before before you telling the time you must know 1 n e t o t e v e please count 1 n e t o t w e v e ค่ะ 1, 2, 3 1, 2, o 4 5, 6, 7 one two, three, four, five, six, จะใช้สื่ออย่างเช่นสื่อ YouTube เป็นเพลงเป็นเกมนะคะแล้วก็จะใช้หนังสือในการสอนด้วยนะคะคือจะไม่เน้นบรรยายอย่างเดียวนะคะจะเน้นสื่อหลายๆชานที่เป็นมัลติมีเดียเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกทักษะการฟัง listening แล้วก็ฝึก speaking ไปด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเราบรรยายอย่างเดียวนะคะมันอาจจะทําให้นักเรียนเบื่อแล้วก็ไม่ชอบภาษาอังกฤษเลยก็ได้ค่ะ<อ>เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราสอนภาษาอังกฤษนะคะเราจะต้องใช้สื่อการสอนที่หลากหลายนะคะเพราะว่าเพื่อที่จะส่งเสร,ริมให้นักเรียนของเรานี่มีทัศนคติที่ดีต่อาการเรียนภาษาอังกฤษค่ะต่อไปนะคะนักเรียนเดียวคุณครูจะให้เรียนนะคะดูวิดีโอเกี่ยวกับ การบอกเวลาใน YouTube นะคะ uh huh. นักเรียนนะคะกรุณาตัต้องใจฟัน listen listen <Yeah. S 1> and r e a n s w e r e m listen and be answered นะคะ Are you ready? y e a Are you ready to learn to t e l k e s, <Yes>. <S Okay Let's <Yeah. S 1> go What time is What? <laughs> วงกลมเวลาเราเขียนหมายเลขหน,นึ่งถึงสิบสองเนี่ยนัมเบอร์วันชูนัมเบอร์เชเวให้นักเรียนเขียนนัมเบอร์เเวก่อน And then opposite what's number number อะคะ <S <S number, <S number, <S number, number s, <S, one, <S, one, <S, two, <S number n e and number t 1 r e e one two four five ใน <c oughs> นี่คือหนึ่งนาทีการนะคะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะสอนเกี่ยวก,วกับการบอกเวลาในภาษาอังกฤษว่าภาษาอังกฤษเวลาเขาจะถามถึงเวลานี่เขาจะต้องพูดว่าอย่างไรบ้างนะคะ listen carefully ประโยคนะคะประโยคนี้การถามตอบเวลาในภาษาอังกฤษไม่ยากขึ้นต้นด้วยคิวคอ question แล้วก็ A อือ answer เวลาเราอยากรู้ว่า เวลากี่โมงเราถามได้่างนี้เดี๋ยวคุณครูขอเขียนแป๊บนึงถ้าเราอยากรู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะนักเรียนถามได้่างนี้ค่ะ Listen Listen คือฟังแอนนี s พีซ t าจะมแล้วก็พูดตามนะคะ What time What time Is it Is it What time Is it What time Is it ซึ่งเวลาคุณรูกพูดนะคะคุณครูจะพูดเสียงสองตัวนี้เป็น Is it Okay Listen and t า r m ี again. What time is it What time is it What time is it ก็คือตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะนักเรียน่ต้องจดนะเพราะว่าหนังสือของนักเรียนมีแล้วนะคะต่อว่า is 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 o'clock o'clock is o'clock is o'clock ซึ่งนักเรียนเห็นช่องว่างตรงนี้ไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมดูสีเห็นไหมคะให้นักเรียนเติม number ลงไป number วันสื่อ number เราเรียนดูตรงนี้ก่อนคำว่าโอคล็อกโอคล็อกเนี่ยแปลว่าศูนย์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 นอเวลาเข็มยาวมันชี้มันจะต้องชี้ไปเลขไหนนักเรียนดูนาฬิกาตรงนี้สิคะเลชี้เลขไหนนะคะสิบสองอ่าชี้ไปที่เลขสิบสองอู้มันสมมุติว่ามันตรงนาะสมมุติว่าคุณครูว่าสวยมากเลย <c oughs> ถ้าเข็มยาวชี้ไปที่เลขที่สิบสองนะคะเราจะใช้คำว่าโอคล็อกโอคล็อก นี้นักเรียนเห็นขีดเส้นตรงนี้ไหมเอ่ยเห็นไหมคะตรงนี้ให้นักเรียนเขียนตัวเลขลงไปซึ่งตัวเลขที่เราจะต้องเขียนลงไปเติมลงไปจะมีแค่ส2ตัวเลขคือ one two three four five six seven eight nine ten eleven and twelve ชน้นะคะเพราะว่ามหมายถึงจุดศูนย์ศูนย์เนอะสมมติถ้านักเรียนอยากจะเติมตอนนี้ตีหนึ่งลถ้าตีหนึ่งก็เติม one ตอ ten ตอนนี้มนาฬิกากึ๊บเข็มที่ชี้บอกชั่วโมงนะคะเนี่ยจะต้องสั้นเข็มที่บอกนาฬิกาหรือเป็นโอเค็กจะต้องยาวอตาลพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ What time What time is it What time is it What time is it ตอบค่ะ It's 1 o'clock It's 1 n e o'clock ถ้าเข็มสั้นชี้ที่ได้2องอะอะไร Is o'clock It's three o'clock. It's four o'clock. ซ้อมให้ก่อนนะคะซ้อมให้ก่อนแล้วเรียนรู้ชื่ออันดิชอาพเจอร์นี้โอเค The first picture is seven o'clock. Is seven o'clock. I'm playing football. I'm playing football. It's six o'clock. It's six o'clock. I'm eating pizza. I'm eating pizza. It's nine o'clock. It's nine o'clock. I'm going to bed. I'm going today. It's 4 o'clock. It's 4 o'clock. I'm writing a postcard. I'm writing a postcard. Yeah. Good. Bye It's 11 o'clock. It's 11 o'clock. I, I am cooking. I am cooking. Choose one. Choose one picture, okay? <laughs> Choose one. ต้องเสียงโชคได้ไหมได้อู้อื้อเอื้อเอื It's e i o'clock. I am drawing. Good job. <c oughs> It's t w e l v o'clock. I am eating pizza. It's four o'clock. I am writing a postcard. Good job. It's seven o'clock. I am paying. โอเควันโมช้างพูอีกครั้งหนึงวันโมชทาง It's seven o'clock I am a football It's eleven o'clock I am cooking Very good It's ten o'clock I am working Very good สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะก็จบเพียงแค่นี้นะคะหวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูนะคะคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยค่ะอขอบคุณค่ะ Thank you so much for watching